เช้าวันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสดใส เสียงนกร้องจิบจิบจิบ เหมือนจะชวนฉันออกมาข้างนอก ทันใดนั้น พี่กระต่ายกับน้องเต่าก็มาหาฉันที่หน้าบ้าน ตื่นได้แล้วไปเดินเล่นกันเถอะ พวกเราก็เลยเริ่มเดิน เดิน เดิน เดินกันไปเรื่อยๆ แล้วจู่ๆพี่กระต่ายก็ตะโกนว่า วิ่งสิ วิ่งตามฉันมา พวกเราก็เลยวิ่ง วิ่ง วิ่งไปด้วยกัน อ้าว พี่ม้าก็วิ่งออกมาจากป่าข้างทาง เฮ้ ฉันไปด้วย แล้วพี่ม้าก็วิ่ง วิ่ง วิ่งอยู่รอบๆพวกเรา เอ๊ะ เสียงอะไรกันนะ อ๋อ เจ้าคิงคองตัวใหญ่ กำลังเดินเข้ามาใกล้ๆพวกเรา รีบวิ่งหนีแล้วพวกเรา แต่เสียงของเจ้าคิงคองใหญ่ก็ยังเดินตามมาไม่หยุดเลย พวกเราวิ่งกันจนเหนื่อยหอบแล้ว ขี่หลังพี่ม้าไปดีกว่า เร็วพวกเรา ขี่หลังพี่ม้าไปกันเถอะ นั่นไง ลำธารเล็กๆ เราหยุดพักกันตรงนี้ก่อนเถอะ <sighs> วันนี้เหนื่อยจัง แต่ก็สนุกมากๆเลย ตอนนี้เย็นแล้ว ท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสี คุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นห่วงแล้วนะ พวกเรามาเดินกลับบ้านด้วยกันเถอะ